Don't let me down. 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 Don't let me down.
โอเคค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ ตอนนี้อยู่กับ Fresh เองนะ วันนี้เราจะมาเล่นกันอยู่ใน Minecraft Jukucrush Server นะคะ ก็ใน part นี้นะ ก็จะมาปูดินกันต่อเนาะ ไว้ตกน้ำ ขณะนี้เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งละ เราจะอัดประมาณ 10 นาทีนะคะ part สั้นๆพอเนาะ เอาให้หมดเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มมากันต่อนะคะ ตอนนี้ฝนตกด้วย อ๋อ เห็นไหมเกมไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่ ถือว่าเจ๋งแจ๋วเลย เนาะ มีวิธีต่อให้มันเร็วกว่านี้ปะเนี่ย โอเค <coughs> ตอนนี้ก็ใกล้ช่วงคริสต์มาสแล้วใช่ไหม ดู นี่ น่ารักปะล่ะ นี่ so cute เลย ดูด้านหลัง We wish you a Merry Christmas เอ้า นะคะ ก็มีเพจทำให้นะ ใครอยากดู skin ก็ใต้ล่างเลย แล้วน้องบอกว่า อยากได้ skin เก่า ชอบ skin เก่ามากกว่าก็ต้องขออภัยด้วยนะ คือเฟซอยากใช้อันนี้จริงๆ เพราะว่าเฟซเป็นมาสคอตใหม่แล้ว โอเค รับทราบทั่วกัน ชุบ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  ใกล้ละ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะ โอเค แล้วก็ตรงนี้อันนึงแล้วก็นี้ อุ๊ย เกือบตกน้ำ โจ๊ะ โจ๊ะ เอ้า อันนี้เฟซก็จะพยายามดองคลิปไว้นะคะ ให้มันมีอะไรดูในแนวมั่ง แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปเปิด กล่องเจ้า Overwatch นะคะ ก็ฝากดูกันด้วยเนาะ ก็ลง EP ที่เปิดไปรอบแรกแล้ว เดี๋ยวมาดูรอบ2กันบ้างว่าจะเจ๊งกันขนาดไหนนะคะ ชื่อตอนนี้เฟซก็ได้เปลี่ยนการ์ดจอใหม่แล้วดู กด F3 ดู GeForce GTX 960 เลย สุดยอด ไม่แหลกเลยเห็นไหม เท่ป่ะ เดี๋ยว คันหน้า เจ๋งแจ๋วเลย แล้วนี่แหลกอะไรเนี่ย อุตส่าห์ชมไปนะการ์ดจอนะ <coughs> ตืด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  นี่ลื่นละ ชึบจึบจึบ FPS มันอยู่ที่ประมาณ100กว่าเนาะ แต่ตอนอัดมันอยู่ที่30เฟรม หรือว่าเฟซ เซตไว้ให้มัน30ด้วยมั้ง ช่างมัน วาก ล่วง ใครอยากดูมินิเกมอะไรไหม ก็เม้นๆบอกมาเนาะ ช่วงปีใหม่ก็จะพยายามหาของมาแจกกันนะคะ ต้องรอดูกัน แล้วก็อาจจะมีคลิปรีวิวพวกการ์ดจออะไรอย่างนี้ นะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปรีวิว Neolution ก็ไปดูกันได้นะคะใน Channel จึ๊บ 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 อ่าฮะ เฮ้ยแก้หมดละ น่าจะใหญ่กว่าฟาร์มของลุงเบนนะเนี่ย เอ้ามันพอดีเลย ว้าว สุดยอด สุดยอด โอเค เราต้อง รอไผ่มันโต เพื่อจะปั๊ม ฟืบ โอ้ย ออกมาจากพอร์ทัลก่อน ดูอยู่ในเทอมไม่ค่อยแหลกแล้วอ่ะ เป็นอะไรที่โคตรจะเจ๋งแจ๋ว ไม่จริงเลย มันก็แหลกอะแหละ แหลกเลยเนี่ย เอา ใจเย็นเครื่องโหลดนะทุกคน ชมไม่ได้เลยนะ การ์ดจอเนี่ย ชมไม่ได้ เฮ้ย โหลดไปดิจิตอล ลื่นยัง ลื่นแล้วเลย อ่ะ ลื่นละ เกมมันมีการเจเนเรตเยอะก็เงี้ยแหละนะ มองในแง่บวกไว้ก่อน ชึบ ใส่ชุดแป๊บ ตึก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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ฝนจะไม่คิดหยุดตกหน่อยเหรอ ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ยำยำเรายังต้องการไผ่เยอะใช่ป่ะ เดี๋ยวเราไปตัด ลุงเบสมาตัดไว้แล้วอ่ะ <coughs> ลุงเบสทำอย่างนี้ได้ไงวะ แย่มากเลยลุง ฝนตกอ่ะ ขอโอพีได้ไหมพี่ดู ชึบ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 ฝนตกมันแหลก นิดนึง เออ เดี๋ยว setting อันนี้ปรับแฟนซีไว้ อ่ะ Smoothing Light Mini อ่ะ อ๋อ มันต้องคอย setting เรื่อยๆว่างั้น นิดนึงนะ โอเค เฮ้ย ฝนหยุดละ เข้าทาง แล้วเราปั๊มฟาร์มอ้อยเสร็จแล้วก็ ทำอันนี้ที่แรกแมป อ๋อ แล้วเราก็จะไปเป็นวันพีชจนภัยหา จุดหมายปลายทางแห่งนั้นกัน โอเย่ ได้มากองกว่า โอเค เมื่อกี้เราหายไปตอบไลน์มานิดนึง ไป ตรงนี้มีอะไรบ้างอ่ะ ตึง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  โหโห อันนี้คนขายแมป วูดแลนด์ คืออะไร กระตุกทำไม งง โอ้โห ดูก็รู้ว่าใครแรก อ่ะ ไป ชึบ มีที่ขุดอะไรหรือเปล่า จึ๊บ ไม่มีว่ะ ต้องไปทำขวานอีก กึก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  ลงเหมืองอีก กึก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  โอเคครับ กึบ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  ชึบ อะไรเนี่ย บล็อกออฟโค ไม่มีอะไรเนาะ นี่ ไม่มีเวลอีก ช่างมัน แต่เราต้องทำฟาร์มอ้อยให้มันดูดีนิดนึงด้วยนะ จะปล่อยมันแบบนั้นก็ไม่ได้ you know understand yeah เดี๋ยวนะขุดอันนี้ก่อน วูไหลไปไหลไป โอ้กระตุกกระตุก มันต้องรอให้มันโหลดนิดนึงมันถึงจะหายกระตุกเว้ย เดี๋ยวก่อนนะ อัพ CPU ก่อนนะ มีเหลืองแน่ ไอ้หนู หมดยังจ๊ะ ชึบ โอเค เสร็จละ ปิดน้ำก่อน เอาเป็นว่า part นี้ฟาร์มไผ่มันก็ยังไม่เสร็จนั่นเอง แต่ว่า อะไรดี มัน ต้องรอให้เจ้า ไผ่ตรงนู้นโตก่อนนะคะ มันถึงจะเอามาทำได้ รอกันนิดนึง เนาะ คงน่าจะใหญ่น่าดูแหละ ดินก็ไม่มีด้วยมั้ง เอาไว้ไปลงเหมืองหา โอเค ชูบ จุบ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 เอ้า หมด ทำไมมันได้น้อยจัง ชุบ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  เนี่ยได้อย่างน้อยอะ หรือมันยังไม่โตเต็มที่วะ ก็นั่นสิ อยู่ในกล่องมีอีก นี่ไงมันยังมาไม่หมด ก็ว่าทำไมมันน้อยๆ ไอ้ผี จึ๊บ ได้ยัง อ่ะ โอเค ตรงนี้รอมันเสร็จนะคะ แล้วเราค่อยมาหยิบ บู๊บขึ้นมา มองไปรอบๆ ให้มันจดจำแมปนี้ไว้ รู้สึกในเมืองมันดูแบบไง มันกระตุกมาก หรือ CPU ประมวลผลไม่ทัน แฮ่ ไว้อัพ CPU แล้วเราจะมาจัดกันใหม่แน่นอนนะ คอมเราจะไม่หยุดกันแค่นี้ มีอะไรนะ ต้องรอไผ่เอ้ยทำไมมันโตไวเอ้ยเอ้ย เนี่ยแป๊บเดียวโตแล้วอะ ไอ้ยะ ชุบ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  ชุบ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 มันอาจจะนิ่งๆหน่อยนะคลิปนี้คือไม่รู้จะพูดอะไร วันนี้ก็ซึมๆทั้งวัน <laughs> โอเค ปึ๊บสำหรับใครที่อยากติดต่อ sponsor นะคะ ก็กดได้ที่ Fanpage ใต้ล่าง description เลยเนาะ ก็เรื่องราคาอะไรเงี้ยไว้ค่อยมาคุยกันนะ ก็รับโปรโมททั้ง channel YouTube นะคะ แล้วก็ ร้านค้าไม่ว่าจะเป็นการทำพวก แบนเนอร์อะไรอย่างงี้นะคะ อันนี้คืออะไร What is it? ดีจากไข่ ยูโน่ไข่ โอเค เราได้เยอะแล้ว sugar cane มันเลยมาละ โอเค เดี๋ยวไว้ part หน้าแล้วกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เพราะต้องไปนอนละ พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียน ไว้เจอกัน EP หน้า มันเสร็จแล้วนะ รับประกัน โอเค บ๊ายบายครับ อย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ด้วยใครอยากดูคลิปเก่าก็ด้านข้างเลยนะ ยำยำ